ชัยสามสิบแปดฮะ
ครบเครื่องนะครับ
จัดไปเลย
โต้งเมืองเลยฮะเจอกับพงสายห้านู่นฮะฝั่งนู้นคือ
พร้อม แต้มสี่ต่อหก
เอ่อพงสายห้านะฮะ
ไป
ส่วนฝั่งนี้ฮะคือเจ้าโต้งเลยฮะถอดเสื้อฮะ
ไม่ต้องสนใจ
จัดให้เป็นคู่เอกก็ได้นะครับคู่นี้ชิงสี่หมื่นบาทครับคู่นี้ ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกต่อสี่ฮะเตะสิบสามแต้มไม่ดีนะฮะ
พร้อมนะครับ
ย้ำอีกนะ
แต้มหกต่อสี่
ไม่ต้องสนใจ
พงเสิร์ฟ
จัดไปน้อง จัดไป เฮ้ยจะไปเกี่ยวยังไง
ยังอยู่ฮะ เอาที่มึงคิดแต่บ่ต้องฟังผู้อื่น
พร้อมนะครับแต้มสี่ ต่อหก
สี่ต่อหกฮะ ตรงเลยตามอยู่ฮะ นี่ฮะพงสายห้าฮะโอ้โหคือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวฮะ
เชิญไว้เชิญไว้เชิญไว้
พร้อมนะครับ
พงสายห้าเสิร์ฟฮะ
แต้มหกต่อสี่
หกต่อสี่ครับผม
จัดให้มันดูหน่อย โชว์หน่อยดิ โชว์หน่อย
เสียส่งครับ
โชว์หน่อยเลย
จับแกนะจับแกนะ แชมป์มาไหมไม่ไม่ไม่เห็นนะฮะวันนี้ มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าโต้งฮะ
สิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ พร้อม สี่ ต่อหก
สี่ต่อหกฮะ
อ่าทำไมทำไม ไป
เปลี่ยนส่งครับ
เลยแล้ว ลงล็อก
พงสายห้าฮะเสื้อแดงฮะพกผ้าแดง เจอกับเจ้าโต้งเลยฮะถอดเสื้อกางเกงน้ำเงินนะฮะ
พร้อมนะครับ แต้มหก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
ต่อสี่
โชว์หน่อยน้อง โอ้ฮ่า เรียบร้อย กะโหลกกะลากะโหลก
นี่ฮะเจ้าโต้งฮะอาวุธหลักของเจ้าโต้งคือเอ่อลูกเตะนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นฮะอาวุธหลักคือข้ามเขียวอันโหดร้ายและทารุณนะครับผม เก่งบ้านมะขามมีโปรแกรมไหมมีครับผมแต่ว่าน่าจะอยู่สนามฝั่งธนนะฮะ เก่งบ้านมะขามฮะ มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าโต้งบ้างฮะ
พร้อมนะครับ แต้มสี่ ต่อหก
สี่ต่อหกฮะคู่นี้ชิงสี่หมื่นบาทครับคู่นี้สายสุดฮะนี้ ยังอยู่ครับพง ลากไปข้ามเขียวลูกนี้โอ้โหเกือบเกี่ยวฮะเกือบฮะ
เปลี่ยนส่งครับ
สองหนึ่งรองครับ สองหนึ่งรองสองพัน
พร้อมนะครับแต้มหก ต่อสี่
อืม
เฉยอ่ะจัดการมันอย่างเดียว
เอาเดียว
การมันอย่างเดียวไม่ต้องสนใจยังอ่ะ เอามาเลย
เจ้าโต้งฮะ
เปลี่ยนทรงครับ
เออ รอรอเฮ้ยเกียรติรอง เกียรติรอง เฮ้ยเกียรติรอง
เบิ้งแล้วนั่นไง มันไล่ลูกมาเขาต่ำหมดเลย
พร้อมนะฮะสี่ต่อหก
สี่ต่อหกฮะ
เปลี่ยนทรงครับ
เก๋ามากฮะพงสายห้าฮะ การกับเสียใหม่เตะไปแล้วนะฮะชนะฮะชนะขาดเลยฮะ
พร้อมนะครับ แต้มหก ต่อสี่
หกต่อสี่ฮะพงเสิร์ฟ
โชว์หน่อยน้องโชว์หน่อย เฮ้ยลองลอง
แล้วก็ออก พงสายห้าได้แต้ม เจ็ดแต้มนะฝั่งตามเลือกเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ
โอ้โห
เฮ้ยสองหนึ่งรอง
ตรง
ติดอยู่ที่ฝั่งตามนะแต่ก็คนที่เกมสิบสามแต้มนะครับ
กูนี่หนึ่ง หนึ่งจริงสองรองนี่สองอ่ะ มาสองรอง อ่ะสองมา อะไรสองต่อ
ก็ยังมาบังเลย
สองต่อนี่ ไปสองต่อ พี่ผมต่อนะ
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรครับ
เตะสิบสามแต้มนะคู่นี้
นักกีฬาพร้อม
ตอนนี้แต้มพงสายห้านำฮะเจ็ดต่อสี่นะฮะ ดูเกมเสิร์ฟของพงสายห้ามั้งครับ
ต่อสี่
เปลี่ยนฝั่งนะฮะ
สองต่อสองต่อ ไปแล้ว โอ้ยลากไปไหนวะ
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
พี่พงสายห้าได้แต้ม
ไปน้องไป
ไปไปไปเอาเว้ยไปไปไป ไปสามต่อสาม
แปดต่อสี่ฮะ
ต่อสี่
ห้าสองห้าสองไปต่อสามต่อ ไปสามต่อ
พร้อมนะครับ แต้มสี่ต่อแปด
สี่ต่อแปดฮะ สดมากครับพงสายห้า
ไปลองไปลองไปลองก๊อปนิดเดียวเขียวเย้ เฮ้ย
พร้อม แต้มแปดต่อสี่
แปดต่อสี่ฮะ
เปลี่ยนส่งครับ
ครับเอาเดียวเก่งได้ไหมเนี่ยข้ามเขียว เสียเดียวกับเก่งได้บ่ข้ามเขียวอ่ะ
ยังหยับเข้ามาอยู่โอ้ยจะเป็น
ผมสิรับพิจารณาไว้อยู่
แต่มันเงื่อนไหลได้เนาะขอนแก่นเจอไข่ขอนแก่น ข้ามเขียวแต่ว่าเก่งบ่เขียวว่านับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
มาดูเจ้าโต้งมึงเลยเสิร์ฟบ้างฮะ
แต้มสี่ ต่อแปด
สี่ต่อแปดครับ โอ้โหเสิร์ฟดีฮะลูกนี้
โต้เมืองเลยได้แต้ม โอ้ตะกร้อเดี่ยวแปลล่างห้ามตีคู่นี้นะฮะแข่งขันเป็นคู่ที่แปดในรายการนะครับ
ห้าต่อแปดฮะตอนนี้
แต้มห้า ต่อแปด
ไปสองต่อสอง
โอ้โหมาสายสุดฮะเอายังอยู่ฮะเจ้าพง
เปลี่ยนส่งครับ
ยังอยู่ฮะเจ้าพง
พอนะครับ แต้มแปด ต่อห้า
กำลังดีแท้เนาะ
ยังล็อกอยู่ฮะเจ้าโต้งมึงเลย
เสียเตะไปแล้วบ่ ชนะบ่ โอ้ย
สนามสนามเอกชัยเหรอสนามเอกชัยตำรวจลงเหรอ
ขาดบ่
แม่นเหรอเขา
พอนะครับ แต้มห้า
อ๋อเขายึดเน็ตยึด
ต่อแปด
อ๋อเขายึดเน็ตยึดตะกร้อไปน้ำหมอ หยอดนะตรงนี้ นี่ฮะเก๋ามากฮะ
เปลี่ยนส่งครับ แต้มแปดต่อห้า
แปดต่อห้าฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะคู่นี้ ยังอยู่ฮะเจ้าโต้งฮะ พงสายห้าเริ่มแผ่วฮะลูกเสิร์ฟฮะ เหมือนจะแผ่วไปจังหวะหนึ่งนะฮะ ส่วนเจ้าโต้งเลยฮะก็ ว่า
พอนะครับ แต้มห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดฮะ หยอดนะตรงนี้
เปลี่ยนส่งครับ
เอาไปพันหนึ่งอ่ะ ราคาราคา ลองราคาเลย
พอนะครับ แต้มแปดต่อห้า
แปดต่อห้าครับ โอ้โห พงครับ
เกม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 อะไรเนี่ยเสีย โบถึง
สิบสามแต้มไม่มีเดียวสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ พร้อม ห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดฮะตรงเสิร์ฟ
สามสามสาม สามสาม
เปลี่ยนส่งครับ
สองสอง สองต่อสองสองต่อ
มาดูลูกเสิร์ฟของพงสายห้าบ้างครับ
แต้มแปด ต่อห้า
แปดต่อห้าครับ เสิร์ฟออกครับลูกนี้เห็นไหมจังหวะของลูกเสิร์ฟของเจ้าพงฮะเหมือนจะแผ่วไปนะฮะ
เปลี่ยนส่งครับ พร้อม แต้มห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดฮะ เสิร์ฟหยอดนะตรงนี้ อ้าวเกี่ยวฮะตรง นี่ฮะมาอีกหนึ่งแต้มให้เจ้าโต้งฮะ
ตะกร้อดีโต้มาเลยได้แต้ม สิบสามแต้มไม่มีเดียวนะคู่นี้ เดี๋ยวไปลากห้าฟรีชิงที่ สี่หมื่นบาทนะครับเป็น คู่ที่แปดในรายการของค่ำคืนนี้นะวันนี้เสรีไทยมีสิบเอ็ดคู่ในรายการนะครับ คิวต่อจากนี้นะ ซี อี โอ เจอกับเสียใหม่จะเบิ้ลแล้วก็นาระนะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นคิวของค่ายเจิมเจริญทรัพย์ของเสียเจิมนะครับ
อ่ะมาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าโต้งเลยอีกครั้งฮะ
แต้มหก
แต้มที่หกต่อแปดฮะ
ต่อแปด
สายสุดนะตรงนี้เอาไปแล้วฮะตอนนี้ นี่ครับ
โต้มาเลยได้แต้ม
มาอีกหนึ่งแต้มฮะคู่นี้ชิงสี่หมื่นบาทครับคู่นี้
กลับมาบทบี้ได้คู่ขี้สูสีในช่วง เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนะครับสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ
ตังเอาคนเดียวดิ
มาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าโต้งเลยฮะไล่ขึ้นมาบี้เป็นเจ็ดต่อแปดแล้วตอนนี้
พร้อมนะครับ แต้มเจ็ดต่อแปด
เรียบร้อยฮะ
โต้เลยได้แต้ม
เรียบร้อยฮะ เจ้าโต้งฮะตอนนี้มาแล้วฮะ ตลาดหุ้นเริ่มมาแล้วฮะตลาดหุ้น
กลับมาบีบหัวใจแฟนๆบรรดาขานอกทั้งสนามเลยทีเดียวนะ
ใจเย็นใจเย็น
ถือว่าสกอร์คู่นี้ก็ยังพลิกไปพลิกมานะ สุดท้ายโมเมนตัมทั้งคู่เท่ากันแล้วนะครับ สิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับผม แต้มเท่าแปดต่อแปด
แปดเท่ากันฮะ มาโต้งฮะโต้งนี่ฮะโต้งมาแล้วโต้ง
โต้งมาเลยได้แต้ม
มาอีกหนึ่งแต้มมาขึ้นนำฮะ
สับต่อสามสับต่อสามสอง สามสอง
สามลองสามลอง
สามสอง
สามลอง
สามลอง สองก็ยังไม่มีผลในตัวสามลองสาม
ห้าสองลองห้าสองลอง
เออรอไปก่อน
ขึ้นนำแล้วจะโต้งฮะ
ห้าสองลงแต่เกมมานะแต่เกมมานะ สามลง
ขึ้นนำเป็นครั้งแรกเลย
ห้าสองลงห้าสองลง
ทักทายหนึ่งร้อยท่านฮะที่ยังไม่หลับไม่นอน ใครเจอใครล่ะฮะ ฝั่งนี้ฮะคือพงฮะคือนักตะกร้อจากฝั่งตนนะพงสายห้านะฮะ ส่วนฝั่งนู้นฮะเป็นเจ้าโต้งฮะโต้งเมืองเลยนะฮะฉายาโต้งเลยนะฮะ
แต้ม
คู่นี้ชิงสี่หมื่นบาทครับคู่นี้
ต่อแปด
เก้าต่อแปดฮะแต้ม สายสุดตรงนี้
ตะกร้อดี
เสิร์ฟดีมากครับตรงนี้
โต้งเมืองเลยได้แต้ม
คือมันออกเลยได้ว่าหันนี่เนาะหมุนเขา
มันงอแล้ว
สองสอง สอง มันไหล สามลงสาม
จัดไป
สองสอง
ชนะยืนนะแต่เราจะนั่งใช่ไหม
สองสอง
โคราชมีเตะไม่มีไม่แน่ใจฮะโคราช ตอนนี้แต้มสิบต่อแปดฮะตอนนี้
สองสอง
พอนะครับ แต้มสิบ
สามลง
ต่อแปด
สิบต่อแปดฮะ
แล้วก็ออก
เกือบลงฮะลงเมื่อกี้แค่เกือบนะฮะไม่ลงนะแค่เกือบ เอ่อเอกชัยฮะลมบน เอ่อผมไม่แนะนำให้พิมพ์ราคาลงมาในนี้นะไม่งั้นผมจะบินนะฮะ
ต่อสิบ
แปดต่อสิบฮะพงสายห้าเสิร์ฟ ยังอยู่เกี่ยวได้ตรงนี้ โอ้โหพงสายห้าครับ
ออก เปลี่ยนสองครับ
เหมือนจะเจ็บหัวไหล่ไหม
สองสอง เร็วเร็วเร็วสอง
พงเหมือนจะแผ่วแผ่วไปช่วงช่วงหนึ่งนะลูกเสิร์ฟทั้งลูกเสิร์ฟแล้วก็ลูก ลูกทำนะฮะเหมือนจะแผ่วแผ่วเลยฮะ แต้มฝั่งตอนแรกพงนำแปดต่อห้าแปดต่อสี่เลยนะฮะ
แต้มสิบ
เจ้าโต้งบี้ขึ้นมานำสิบต่อแปดแล้วตอนนี้แต้ม
แปดแปดร้อยอ่ะ
สายสุดทางนี้เจ้าพงเปิดฮะโอ้ยยากนิดนึง อ้าวโต้งเป็นแต้มของโต้งไม่แต้มของโต้งไม่แต้มของโต้งเรียบร้อยฮะ เป็นแต้มของโต้งเลยฮะ
สาม ได้สองฝั่ง ได้แล้วลองเรียบร้อยแล้ว
สิบร้อย
สามสาม
บ้าเลยไปครับรอได้ที่หัวเอาดัง
สี่ลัง สี่ร้อย
จบข่าวในราชสำนัก
โอ้โห
อ่ะมาดูฮะลูกเสิร์ฟของเจ้าโต้งฮะ
สี่สี่พัน ร้อย
สิบสามแต้มไม่ไม่เดียวนะครับ นักกีฬาพร้อม
เฮ้ยเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสอง
ต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดฮะเจ้าโต้งเสิร์ฟตัดขวาตรงนี้ไม่ทันนะตรงนี้
แต่ก็ดี
โอ้โหเสิร์ฟไม้เดียวเลยฮะ
เจ้าสนามเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ฮะพงสายห้าครับโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อันนี้ขนาด
นี่ฮะเจ้าโต้งฮะชูกำปั้นฮะบอกว่าชนะแน่ๆฮะ
อันนี้ขนาดยังแบบ
แต่กูจะออกตัวนะฮะ
กลุ่มหน่อยนะเนี่ย อันนี้อ่อนกว่าก้อนป่านรกหน่อยนะ
ไม่กลัวครับขอเป็นแลกข้ามพอเดี๋ยวไม่เอาฮะแลกข้ามเอาครับ
เนี่ยก้อนป่านรกเนี่ยถ้าเดียวเนี่ยสู้ก้อนไม่ได้เลย
เลิกเดี่ยวแล้วครับ อ่ะมาดูแต้มเดียวเกมของเจ้าโต้งมึงเลยฮะ
สิบสอง ต่อแปด
สิบสองต่อแปดฮะโอ้โหยืนแปดตั้งนาน สายสุดทั้งนี้โตงเปิดได้ฮะ โยกลูกนี้ กระทืบ ยังอยู่ครับพงสายห้า เอ่อไม่ใช่นะครับบินบินผมบินหมายถึงว่าผมจะบินแค่เป็นบุคคลนะฮะ แต่ผมแค่แค่เตือนนะผมไม่บินหรอก จริงผมไม่บินหรอกผมแค่เตือน ผมแค่เตือนผมไม่ผมไม่บินหรอกฮะแต่ว่าผมแนะนำไม่ให้ไม่ให้พิมพ์ราคามานะฮะ เพราะว่าเขาบอกเขาเขาเตือนผมมาผมจริงๆผมไม่อะไรหรอกผมแค่เตือนไว้เฉยฮะ เขาไม่แนะนำเฟซมันจะโดนบล็อกนะฮะเฟซของโปรโมเตอร์ฟูจะโดนบล็อก ถ้าพิมพ์ราคาต่อรองหรือว่าเกี่ยวกับราคาต่อรองครับ มันจะลำบากเรานิดนึง ผมก็เลยแนะนำให้ไม่เม้นราคา เอาเป็น เขาจริงๆถ้าถ้าพิมพ์ราคามาเขาบอกว่าให้บินได้เลย
นักกีฬาพร้อมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะจะบินในไอ้ไอ้ดักเนี่ยคนแรกเลยเนี่ยจะกดบินคนแรกเลยเนี่ย
พร้อมนะครับ
บินบินนี่หมายถึงบล็อกนะ
สิบสอง ต่อแปด
แต้มเดียวเกมฮะหยอดนะตรงนี้ผมเปิดได้ฮะ ลากมา กระทืบตรงนี้ออกครับตรงนี้โอ้โห เรียบร้อยฮะ โอ้โหนี่ฮะจะแพ้โอ้โหไปไปให้ไวเลยพงษ์แส
แต่
ไม่อยู่รอกูเลย
พี่พงษ์สายห้าด้วยสกอร์สิบสามต่อ